ถ้าอยากจะหาร้านยางมอเตอร์ไซค์แบบครบวงจรนะคะ โซนพระรามเก้าเอกมัยไม่มีที่ไหนแล้วนอกจากที่นี่เลย
สวัสดีครับ ผมชื่อเกียร์จากร้าน 29Tire ครับ
แนะนำร้าน ยี่สิบเก้า Tire นิดนึง
โอเค ที่ร้าน 29Tire ก็เปิดมาประมาณ สิบ ปีละ ใช่
ที่นี่รับทำอะไรบ้างคะพี่
อ่าหลักๆก็จะเป็นยาง เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนโซ่สเตอร์ผ้าเบรกครับ
จุดเด่นของร้าน ยี่สิบเก้า Tire คืออะไรคะพี่
ก็จะมีช่างผู้ชำนาญการกับผู้เชี่ยวชาญเรื่องยางคอยให้บริการลูกค้าอยู่ครับ
บริการที่นี่นะคะ มีขั้นตอนยังไงบ้างคะในการติดตั้งยาง
ก็อันดับแรกเข้ามาเจอลูกค้าก็รับรถลูกค้าครับ เช็คความเรียบร้อยของรถลูกค้า แล้วก็พาลูกค้ามาเลือกยาง พอเลือกยางเสร็จเนี่ยก็จะส่งให้ทีมช่างละ ทีมช่างก็จะเป็นคนจัดการดูแลทำรถให้ลูกค้า แล้วก็ส่งรถครับ ใช่
แล้วนอกจากยางมอเตอร์ไซค์นะคะ ยังมีบริการอื่นอีกไหมคะ
อ่าก็จะเป็นหลักๆก็เป็นผ้าเบรกโซ่สเตอร์น้ำมันเครื่อง แล้วก็ชั้นสองที่เราอยู่กันตอนนี้ก็จะเป็นหมวกกันน็อกเผื่อลูกค้านั่งอยู่ข้างล่างเบื่อๆก็ขึ้นมาช้อปปิ้งข้างบนกันได้ครับ
งั้นพาเดินดูหน่อยได้ไหมคะว่ามีอะไรบ้าง
โอเคได้เลยครับผม
เริ่มจากตรงนี้ก่อนเลย
โอเคเริ่มจากแบรนด์แรกก็จะเป็น Just One ครับ ก็จะเป็นหมวกวิบาก พี่ๆ คนไหนที่ขับรถวิบากก็น่าจะชอบ แล้วก็รู้จักกันอยู่ละ X Light Nolan ที่เป็นหมวกซิ่ง หมวกสปอร์ตสำหรับสาย circuit เนี่ยจะชอบกันมากครับ Origin ครับ ก็จะเป็นหมวกคลาสสิกเผื่อพี่ๆ คนไหนขับ Harley ขับ Triumph ก็มาเลือกตรงนี้ได้ โอเค เดินมาก็จะเป็นการ์ดเวลาขับรถวิบากก็จะต้องมีการ์ดนะครับ เพื่อความปลอดภัยอ่าฮะแล้วก็โซนนี้ก็จะเป็นหมวกจักรยานของทอยลีครับ แล้วก็เสื้อผ้าทอยลีใช่ เป็นถุงมือของทอยลีหมวกของทอยลีอ่าฮะช้าก็จะมีสเปคใส่ขับขี่เดินทางไกล ขี่สปอร์ต ขี่ touring ขี่ใช้งานในชีวิตประจำวันก็มีให้เลือกครบๆเลยครับ
มาที่ร้าน ยี่สิบเก้า Tire นะคะ ครบจบทุกวงจรแน่นอนสำหรับใครที่สนใจนะคะ ขอให้พี่ฝากร้านนิดนึงค่ะ
ร้าน ยี่สิบเก้า ตั้งอยู่ที่พระรามเก้าเอกมัยนะครับ ร้านเปิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับพี่
ขอขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ